ถ้าพิการทางจิตใจทำไมถึงมันนับว่าเป็นพิการล่ะครับ
การทางจิตใจคือมันเป็นเกี่ยวกับสารเคมีในสมองหลั่งไม่เท่ากัน และสารเคมีตัวนั้นเนี่ยทำปฏิกิริยาทำให้เรามีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากปกติ ก็เหมือนกับว่าเราเก็บสะสมความรู้สึกของเราไว้นานๆ เมื่อมันระเบิดออกมา แล้วมันทำให้เราไม่มีความสุข และเราก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับสังคมเนี่ยเราจะมีจุดยืนไหมนะ หรือว่าตัวเราเนี่ยยังต้องการความรักความห่วงใยจากคนอื่นอีก ที่มาเติมเต็มให้เราสามารถอยู่ได้ในสังคมค่ะ
แล้วหูแว่วกับภาพหลอนเห็นเป็นยังไงเหรอคะ
หูแว่ว น้องผ้าแพรเคยไหมคะ แบบว่านั่งนั่งอยู่เราได้ยินเสียงคนเรียก
ไม่เคย
หรือว่าได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนมาพูดกับเรา แล้วเราก็หันกลับไปมอง แต่เราไม่เห็นว่ามีใครอยู่ตรงนั้นพี่มีประสบการณ์โดยตรงคือ
อืม
พี่ก็จะมีความคิดว่าพี่เนี่ยเป็นลูกนายพลทหาร และพี่กำลังจะได้เข้าเฝ้าขบวนเสด็จ พอเพลงชาติไทยขึ้น พี่ก็จะยืนตรงทำความเคารพ และจากนั้นพอเพลงชาติจบ พี่ก็จะถอดสายบัว พี่จะทำแบบนี้เป็นประจำซ้ำๆในช่วงเวลาที่พี่กำลังป่วย แต่เมื่อคุณหมอรักษา ให้ยารับประทานอย่างถูกต้อง พี่ก็จะกลับมามีความรู้สึกว่า อ้าว สิ่งที่ทำนั้นไม่มีความจริงในตรงนั้น